ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Carrieverse ก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาอีกแล้วสำหรับเกมมือถือสายฟรีก็เล่นได้ใน chain ตัวของ Polygon Web 3 วันนี้ผมจะพาเพื่อนมือใหม่ ย้ำว่ามือใหม่นะครับมาทำการ swap ขั้นตอนต่างๆ แล้วก็จะอธิบายด้วยว่าจุดไหนเราต้องทำอย่างไรนะครับส่วนในเรื่องของการถอนไปธนาคารผมได้ทำคลิปไปแล้ว ก็เพื่อนๆสามารถกลับไปดูได้นะครับ จริงๆมันก็ทำในรูปแบบนั้นแหละนะครับ แต่เรื่อง swap เนี่ยเพื่อนๆมีปัญหาเยอะมากนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็สำหรับคนที่ผมเห็นนะครับมาถามในแชท live stream นะครับก็วันนี้ทำคลิปไว้เลยนะครับเพื่อที่จะเพื่อนๆมือใหม่มาดูนะครับจะได้เข้าใจตอนนี้นะครับมันก็จะมีตัวของ Season Pass ที่ผมยังไม่ได้อัปเดตแล้วก็พูดถึงไปนะครับตรงนี้ผมจะเพิ่มเติมให้เพื่อนๆนิดนึงละกันนะครับตัวของ Season Pass นะครับตรงนี้มันเป็นบัตรในเรื่องของการตกปลา auto fish นะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆมาดูคลิปนี้แล้วซื้อนะครับเพื่อนๆจะเหลือแค่ 20 วันนะครับตัวของ Battle Pass แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพื่อนๆก็สามารถเก็บนะครับในเรื่องของตัวเพชรได้เหมือนเดิมนะครับก็คือตรงนี้ผมคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราเติมเพชรเพียงแค่ 33 เพชรมาซื้อในเดือนถัดไปในเรื่องของตัว pass แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ดูโฆษณาตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะเติมมานิดหน่อยนะในเรื่องของการซื้อ pass นะครับก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าถ้าเวลามาเหลือประมาณ 15 วัน หรือว่า 14 นับหลังไปนะครับไม่ควรจะเติมซื้อแล้วนะครับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะก็รอ season pass ต่อไปแล้วค่อยเติมก็ได้นะครับก็ตรงนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ20 วันแห่งความตาย <laughs> โอเคนะครับก็ตัวที่ผมจะ swap วันนี้ไม่ใช่ตัวนี้หรอกนะเพื่อนๆนะมันอยู่คอมอีกเครื่องหนึ่งนะครับก็ในเรื่องของการ swap นะครับเราก็ต้องกลับเราต้องเข้ามาในเว็บ WT Con นะครับ WT Con นะก็เป็นชื่อเว็บที่เท่จริงๆมันคือเว็บ3มาเพื่อนๆโอเคเรามาตรงที่ swap นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับมีปัญหากันในเรื่องของการสร้างกระเป๋านะครับกระเป๋าเนี่ยเพื่อนๆจะใช้1 seed ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้อีเมลเยอะๆแบบใช้หลายๆอีเมลใน1 seed ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมอ่ะผมเป็นคนที่ไม่ มีโปรไฟล์เยอะอยู่แล้วนะครับโปรไฟล์ที่เล่นตัวของ Pixel หรืออะไรผมเลยแบบ สร้างตัวของโปรไฟล์นี้เสร็จนะครับแล้วก็ มาล็อกอินโปรไฟล์นี้ผมขี้เกียจสลับในเรื่องของการล็อกอินใหม่นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมล็อกเข้าไปก่อนนะ อ่ะโอเคนะครับแก๊สก็เริ่มหมดแล้ว ก็โอเคนะครับก็จากนะครับ เมื่อเราทำการสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ seed นะมันก็จะ sync ในตัวเกมให้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นเบ็ดส้มนะครับตอนนี้ราคามันหรือว่า drop ลงไปนะสำหรับผมมองว่าแสน จริงๆมันควรได้600,000นะครับเบ็ดส้มอ่ะแล้วก็เราจะโดน 50,000 ภายในเกมแปลว่าอย่างเงี้ยเราจะแลกได้แค่ 460,000นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนตัวผมค่าเฉลี่ยมัน พอๆกันแล้วก็เท่าๆกันนะครับโอเคนะครับวิธีการนะครับก็คือ Copy นะครับหรือว่าคัดลอกนะตรงนี้นะครับ Copy ไปนะมาวางนะครับเพื่อนๆจะทำการ swap ไม่ได้นะครับแล้วก็มีคนติดปัญหาตรงนี้กันเยอะนะครับเอ้าสรุปแล้วเราต้องมีค่าแก๊สมาติกหรือเปล่าสรุปแล้วเราต้องทำยังไงนะครับจริงๆนะครับเรามา Copy ตรงนี้ได้เลยนะครับนะแล้ว Copy ตรงนี้นะครับมาวางใส่คือมันจะลบออกจาก 50,000 ตัวเกมให้เราเลยนะครับแต่ถ้าใครมีล้านหนึ่งก็พิมพ์ล้านหนึ่งไปได้เลยนะครับมันก็จะไม่ขึ้นเตือนนะคือ1ล้านบาทอ่ะ1ล้านตัวของเซเลบอะครับ1ล้านบาทอะไรล่ะ <laughs> เรากดไปเลยนะครับตรงนี้ก็ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับมาอยู่ในเรื่องของตัว history นะครับผมก็ดูประวัติของเรานะครับนี่นะครับจริงๆผมแลกทุกวันนะเพื่อนๆนะแต่ก็จะแลกเก็บไว้แล้วก็รอราคา8บาทแล้วค่อยขายหรือไปตั้งขายไว้นะครับแล้วก็หมุนเวียนในเรื่องของการซื้อเหยื่อนะครับอย่างที่ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับเหยื่อเพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ควรพลาดเหยื่อนี้เด็ดขาดนะครับ ทำไมอ้าวคนละตัว <laughs> ไม่ควรพลาดในเรื่องของเหยื่ออันนี้ครับ ไม่ใช่เหยื่อดิในเรื่องของตัวแพ็ค27บาทนะครับไม่ควรพลาดนะเพื่อนๆเพราะว่าไอตัวของเพชรแดงเนี่ยนะครับมันมีมูลค่า2บาทนะครับแต่ถ้าใครที่ เพชรนี้ไปแล้วเราไม่สามารถซื้อเหยื่อได้นะครับก็ต้องเติม900บาทขึ้นไปนะครับถึงจะคุ้มแล้วก็จะเห็นกำไรที่มากขึ้นแต่จริงๆคาบเกี่ยวมันแค่เป็น 0.2 0.1 ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเติมขนาดนั้นก็ได้นะครับอาจจะเติมแพ็ค90ก็ได้ดูว่าเราขาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เติมแพ็คนั้นก็ได้นะส่วนตัวนี้นะครับผมมีในเรื่องของการเติมครั้งแรกอยู่นะครับ81บาทเห็นปะได้50ก็บวกนี้เป็น100ใช่ปะก็ไอตัวนี้เป็นเบ็ดม่วงนะครับนี่แต่คือค่าเงินมันไม่ได้อันเดียวกันนะครับเพราะที่ผมขายคือเป็นเบ็ดส้มนะครับผมก็โอเคนะครับตามนี้นะครับแพ็คนี้อย่าลืมนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากซื้อลืมไปวันไหนก็ปล่อยผ่านไปก็ได้นะครับแต่แค่ว่าเราจะเสียเรทราคาเพชรแดงที่ราคา 1.8 บาทนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมพูดไปนี่ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับที่พูดนี้ก็คือรอจังหวะในมันเสร็จนั่นแหละนะครับต่อไปนะครับ P Fandom นะครับมาเป็น Fandom จริงๆอ่ะเพื่อนๆเราอ่ะจริงๆเราจะคิดว่าทำไมเราเขาไม่ให้เอาเซเลบไปแลกเป็นตัวของCVTX เลยนะครับมันมีเหตุผลอยู่นะครับก็คือว่าในการแลกแต่ละครั้งของเราเพื่อนๆตัวของเกมอ่ะมันได้กินค่าฟรีเว้ยค่าฟรีมันจะเข้าไปกองกลางนะครับแล้วก็จะหักประมาณ 0.01% หรือว่า 0.1% เนี่ยในเรื่องของการ buy back เหรียญ CVTX นะครับก็เอาจริงๆเดฟได้กำไรจากตรงนี้จากการเติมเงินมือถือจากตรงนี้ด้วยนะครับก็เป็นช่องทางหนึ่งรายได้ของเดฟแหละนะครับถ้าพูดถึงตรงนี้หรือว่าช่องทางหนึ่งของเกมนะครับ โอเคนะครับเมื่อเรามาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับทำแบบเดิมเลยแต่วิธีต่อไปจะเปลี่ยนใหม่นะครับห้ามเอาจุดมาเด็ดขาดนะครับอาจจะ error ได้นะครับพอเรา Copy เสร็จวางเสร็จเรามา Copy ข้างล่างนี้ต่อครับเพราะว่าเอาจริงๆเพื่อนๆก็สามารถลบได้นะเอา 157 มาลบกับ 900 ก็ได้นะครับมันก็ลองลบดูเราก็ใส่ตามที่เราลบมาจากเครื่องคิดเลขนะครับแต่ส่วนตัวผมทำแบบนี้มันง่ายกว่าไม่ต้องไปเปิดเครื่องคิดเลขเหมือนแต่ก่อนคือแต่ก่อนที่ผมมานั่งลบเองนะลบแบบ เอา257พอเราลบเสร็จแล้วปุ๊บเอาแม่งแลกไม่ได้นะครับเพราะว่า ระหว่างนั้นนะตัวของค่าฟรีอ่ะนะครับมันเปลี่ยนพอดีแล้วในการแลกผมแนะนำว่าอย่าแลก คือว่าตอนเย็นนะครับให้แลกประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มอ่ะนะครับตัวของค่าฟรีจะถูกลงอย่างเงี้ย250ไม่น่าแลกนะเพราะว่าถือว่าเอาก็ถือว่าแพงอยู่นะครับมันควรที่จะมา120 170นะครับไม่เกิน200กำลังดีก็ลองดูนะเดทตรงนี้จะเปลี่ยนตลอดนะครับอ่ะเราก็กดไปเลยนะครับ swap เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนตรงนี้จากเว็บตัวของW3 เนี่ยไม่มีขั้นตอนอื่นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับระหว่างรอในเรื่องของตัว pending ตรงนี้จะมีในเรื่องของช็อปภายในเกมนะครับถ้าเป็นฟังก์ชันที่บางคนเป็นมือใหม่ยังไม่รู้นะครับว่าเกมนี้เราสามารถซื้อเบ็ดนอกได้นะครับหรือว่าเราซื้อจากเว็บของเจ้าของเองนะครับจากตัวเกมเองนะครับผมก็คือตัวเกมเอาเบ็ดมาขายนะครับโดยที่การขายเนี่ยน่าจะเดือนมีนาต้นเดือนมีนานะครับราคาเหรียญจาก2บาทเลยพุ่งไป4บาทแล้วก็6บาทนะครับมันเลยทำให้ในเรื่องของการซื้อเบ็ดนอกอ่ะมันถูกกว่านะครับทีนี้ราคาตั้งฐานก็คือว่ามันมีคนไปตั้งฐานที่ราคาถูกกว่าการเติมในนะครับแต่ตอนนี้เราเติมในถูกกว่านะครับไอ้ตรงนี้ก็เลยไม่มีใครซื้อนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นเหรียญมันขึ้นแบบปกตินะครับอย่างเช่นตอนนี้7บาทใช่ปะ7บาท8บาทนะครับอยู่ดีพุ่งไป10บาทขึ้นไป12เนี่ยแปลว่ามันมีอะไรบางอย่างนะครับที่เข้าช็อปมาอันนี้ก็ต้องลองมาเช็คดูเช็คเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาเขาอัปเดตอ่ะเขาอัปเดตเลยนะครับก็เหลือแค่เหยื่อนะครับที่เอาเข้ามาถ้าเอาเหยื่อเอาเข้ามาเนี่ยเราก็จะหมุนในเรื่องของตัว เหรียญแฟนดอมได้มันเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องโอนไปเป็นตัวของ CVTX นะครับเราก็มาซื้อตรงนี้แบบแบ่งจ่ายในการซื้อได้เลยนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าในตัวเกมอ่ะเขาจะทำให้ในเรื่องของเกมมันถูกกว่าในเว็บอยู่แล้วนะครับเหมือนกับว่าเว็บเนี่ยเอาไว้ตั้งราคาเอาให้เพื่อนๆตั้งราคาเหรียญไว้เฉยๆครับเป็นฐานเหรียญให้มันแบบแข็งๆเกมจะได้แข็งๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะโอเคนะครับ success เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมากดนะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องเชื่อมต่อกระเป๋าเรียบร้อยนะครับถ้าใครเชื่อมต่อกระเป๋าแล้วทำวิธีแบบผมอ่ะเพื่อนๆจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเชื่อมต่อกระเป๋าก็คือว่า1 seed ต่อ1อีเมลเลยนะครับแล้วก็เปิดเป็นเบราว์เซอร์นะครับคือผมจะเป็น1เบราว์เซอร์ใช่ป่ะแล้วก็อีก1เบราว์เซอร์เลยนะครับมันก็เลยไม่ต้องแบบไป login อะไรยุ่งยากนะครับ1เบราว์เซอร์1เมล อ่ะโอเคนะครับแล้วก็จะกด swap ตรงนี้ไปเลย ขั้นตอนตรงนี้นะครับผมน่าจะ เดี๋ยวผมจะย่อลงมาสักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแลกนะครับตรงนี้เพื่อนๆจะเจอปัญหากันเยอะในเรื่องของ ไม่ success นะครับหรือว่าโหลดนานนะครับหรือว่าแบบ pending นานนะตรงนี้เพื่อนๆต้องดูในเรื่องของตัว Matic ด้วยนะครับขั้นต่ำ Matic ที่ผมอยากให้มีในเรื่องของตัววงเงินนะคือ 0.3 นะครับ 0.3 กำลังดีแต่ถ้า1 Matic ได้ยิ่งดีเลยนะครับใช้ได้ยาวๆเลย วงเงินคือในเรื่องของการที่เราจะจ่ายเป็นค่าแก๊สนะครับอย่างเช่น เขาจะดูวงเงินเราก่อนเรามี1 Matic เนี่ยแต่จ่ายจริงๆไม่ถึงนะครับจ่ายจริงๆค่าแก๊สมันถูกมากนะครับสำหรับ Matic นะก็โอเคนะครับแล้วก็ตัวของ ceiling อ่ะมันเป็นอะไรที่ บ่อยนะครับนะเพื่อนๆถ้าเราทำอะไรแล้วมันไม่ขึ้นสักทีเราก็ refresh ไปก็ได้หรืออาจจะออกไปทำอะไรอื่นรอมันนะครับโอเคนะครับเราแลกกันเลยดีกว่านะนะครับก็ bet ส้มนะครับตอนนี้ก็ได้อยู่ที่25นะเพื่อนๆยังไม่ได้หักในเรื่องของ ค่าเหยื่อเลยนะครับก็เราก็มาพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าวันนี้คือ rate น้อยนะจริงๆได้ 60,000 นะครับก็ถือว่าที่ผมบอกว่า bet ผมเยอะมันเลยค่าเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ28นะครับ bet ส้ม27 28นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะแลกกันไปเลยดีกว่านะครับนี่นะครับลองดูนะก็180ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ180ค่าเหยื่อประมาณ40นะครับก็45นะครับก็ประมาณ130 120นะครับก็ชนะตัวของ bet ม่วงประมาณ 30-40 บาทประมาณนี้นะครับก็ bet ส้มนี้ผมซื้อมา ID นี้ ID ที่ผม swap เนี่ยคือ ID แรกเลยนะครับเล่นมาตั้งแต่แบบสมัย stream แรกๆเลยที่ยังไม่มีตัวของ Auto Fish มานะเรากดไปเลยนะครับ swap ไปเลยตรงนี้ผมจะใช้ 0.5 นะครับเพื่อที่จะทำการ swap นะเมื่อเรา swap แล้วก็ตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆจะลืมในเรื่องของการ login จากตรงนี้ไว้ก่อนนะครับมันก็จะมาให้ login ตรงเนี้ยนะครับอาจจะเจอปัญหา error ได้ตรงนี้ก็ต้องสังเกตดีๆ ไปนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเราก็เพียงแค่รอนะครับนี่ถ้าเรามีวงอย่างที่ผมบอกถ้าเรามีตัวของ Matic เยอะอะทุกอย่างมันจะเร็วเว้ยแต่ถ้าเรามี Matic น้อยอ่ะบางทีมันอาจจะแลกแล้วแต่มันอาจจะติด pending นานนะครับ นี่นะเราลองกดดูเนี่ยนะครับเด้งเข้ามาแล้วนะครับก็จะรวมๆกันนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะมารวมกันนะครับได้ 1,000 แล้วก็เอาไปขายนะครับต่อวันเลยประมาณนี้นะก็อันนี้แลกตอนเที่ยงนะครับแล้วก็อีกตอนนึงนะครับรวมๆกันประมาณ 900 1,000นะครับประมาณนี้ก็อยากให้มันได้เยอะอยู่นะครับ จริงๆมันก็จะมีอันที่ดองไว้อยู่นะที่ผมยังไม่ได้ส่งมาเพื่อนๆบางทีก็รอครบ100 CVTX ก็ค่อยมารวมกับ ID นี้แล้วก็โอนไปในตัวของ Bitgate นะครับจะเป็น Bitgate หรือจะเป็นตัวของ Gate.io ก็ได้นะครับสะดวกแบบไหนก็โอนไปแบบนั้นนะโอเคนะครับผมคิดว่าคลิปนี้จะไม่ได้ยาวขนาดนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเล่นเกมตกปลาอย่างมีความสุขเราก็ขอให้ได้เงินกับเกมนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็มาพูดคุยใน live stream ได้นะครับทุก1ทุ่ม2ทุ่มนะครับจะเริ่ม stream ประมาณนี้แหละนะครับมา enjoy พูดคุยสอบถามก็ได้ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับย้ำว่าดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจนะครับก็สามารถ มาคุยมาถามใน live stream ได้นะครับก็แนะนำว่าเป็นการมาถามใน live stream ดีกว่านะครับบางทีส่วนตัวมาผมอาจจะไม่ได้ตอบนะแล้วก็แถมให้อีกสักนิดนึงละกันนะครับสำหรับใครที่ใช้ตัวของ Google Chrome เนี่ยเพื่อนๆจะเจอปัญหานะครับมันจะเป็นมันจะขึ้นแลกไม่ได้นะครับมันจะแบบเรากดมา swap แล้วมันจะขึ้นภาษายึกยือหรือว่าจะเป็นแบบแลกไม่ได้ตรงนี้นะก็เปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนภาษาเป็นตัวของ Korea ก่อนก็ได้แล้วก็กลับมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือจะเป็น Korea ไปเลยก็ได้นะครับดูคลิปนี้อยู่ก็ไม่แลกอะไรก็น่าจะไม่ยากแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการ swap เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเกมหาตังอะไรก็ว่ากันไปเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า